เลยอาไรเนียสำหรับเด็กหนึ่งปีขึ้นไปได้เลยนะคะใช้ทะเลได้เลยเด็กหนึ่งปีขึ้นไปใช้ได้ใช่เด็กหนึงปเชื่อผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ใครอย่าไปบีบผิดนึกว่าใส่ขนมปังนะผมบอกให้สำหรับผิวแพ้ง่ายอย่างน้องแน็กก็ใช้ได้น้องแน็กแพ้ง่ายมากเดี๋ยวผมจะเอาไปลองใช้เลยผมจะลองใช้ไปไหนคะไปเที่ยวไปทะเลเหรอคะไปลองใช้แต่ใครกับคุณกคุณเปิ้ลคุณเปิ้ลไปคะคุณเปิ้ลถอดแมสกมาเดี๋ยวนี้ผมรู้เลยว่าคุณซื้อแบบถุงมาใช่ไหม เขรู 1> <1. 5 1. 5. <1. ้บวกหน่าพอจริงหรือเปล่าเขารู้หมดแล้วแกไม่ใช่หรอกจริงมันเยอะกว่านี้แต่ร้านไม่มีขายใช่ปล่ะต้อนีเซ็ตสี่ชิ้นเซ็ตสี่ชิ้นเซ็ตสี่ชิ้น วว้าตัวนี้นะคะเซตสี่ชิ้นนะคะเป็นเซตที่เซตสี่ชิ้นเซตสี่ชิ้นว้าวตัวนี้ดียังไงบ้างสี่ชิ้นนี้คุณตัวนี้มีโลชั่นกันแดดน้องแม็กโชนะไหนโลโลชั่นกันแดด S B S S S K อนไหนร